โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเมื่อกี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าดวงตาหน้าตาเนี่ยมันขยับได้นะครับนะ ไม่ใช่อันนี้นะไม่หมายถึงหน้าตานี้นะก็เนี่ยดวงตาขยับไปด้วยนี่ แล้วเราเวลาแบบว่ากด emote นะครับกดท่าอะไรก็ได้นะนี่ อะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีแบบว่าลูกเล่นแบบยิ้มหน้าตรงหน้าตาประมาณนี้ นี่ ก็ ท่าผมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็ นี่ประมาณนี้ ลองดูท่าแล้วกัน เนี่ย เป็นไง หน้าตาแบบว่าตามอารมณ์อะนะ นี่ ประมาณนี้นะครับนะซึ่งผมก็จะมาสอนวิธีการรับพวกนี้นะครับเมื่อกี้ไม่ได้สอนเดี๋ยวเรียกว่ามาแจกลิงก์ มาแจกลิงก์วิธีการ what the fuck มันก็ไม่โหลดละมาแจกลิงก์วิธีการรับพวกหน้าตาพวกนี้นะก็จะมีอยู่3อันนะครับเอาละครับนะซึ่งก็3อันนี้นะครับผมก็จะแปะเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ามาได้เลยนะว่าจะเอาอะไรหรือว่าจะเอา3อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับนะ เอาละ โอเคผมก็จะมาลองว่าหน้าตาให้ดูแล้วกันว่าหน้าตาแต่อันเนี่ย มันเป็นไงบ้างแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปสั้นเกินไปนะครับโอเคอันก็เมื่อกี้ก็เป็นหน้าตาแรกนะเดี๋ยวจอไม่เต็ม โอเค อันนี้ก็เป็นหน้าตาแรกนะ ก็เป็นแบบเหมือนที่โชว์เมื่อกี้แหละก็ โอเคก็เปลี่ยนเลยแล้วกันนะเอาเป็นอันไหนดีอะ แป๊บนึงนะเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะแบบผู้หญิงอะอันนี้ โอเค มึงเลิกกระตุกไปไรวิน อันนี้ก็เป็นหน้าตาที่สองนะครับนี่ก็ประมาณเลยนะ แขนผมมันจะบางๆหน่อยนะ โอเคก็อีโมดนะครับ ตามนี้ โอเคนะครับต่อไปก็เป็นหน้าตาที่3เอาอันสุดท้ายแล้วก็เป็นอันนี้นะ ไปเปลี่ยน ตุ้ม อุ้ย <laughs> มีหน้าตอนตายเนี่ยไม่สังเกต <laughs> อย่างฮาโอเคอันนี้เป็นหน้าตาสุดท้ายแล้วเป็นแบบประมาณนี้ โอเค อีโมดนะครับ ทำไมหน้าตายอย่างนี้มันดูเหมือนดูดเลยวะเหมือนโดนตัวอะไรมาสักอย่างหน้าตาแบบโอ้ยเยอะมากแบบโอ้เรามาหาแกล้งคนเล่นดีกว่า เดี๋ยว <laughs> กูลนแล้วกูลนแล้วกูลนแล้ว กูลนแล้วกูลนแล้วกูลนแล้ว กูลนแล้ว เห็นเปล่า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  <coughs> กินข้าวอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ ใช่ใช่มันขยับได้ใช่ใช่เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้น้องต้องอย่างนี้น้อง <coughs> เหี้ย ข้าวติดคอที่ไหน งอมงอมงอมมาทางไหน ดี เดี๋ยวคุณรีบเปลี่ยนภาษา <coughs> กดอะไรกดตรงโปรไฟล์อะโปรไฟล์ ไม่ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก็เฮียแล้ว มันเห็นป่ะตรงเนี้ยน่าจะเห็นอยู่มั้ง <laughs> เออมันน่าจะขึ้นอยู่มันตรงเนี้ยเอาได้ไงมันขึ้นอยู่มึงขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่มึงขึ้นอยู่ บอกแค่ว่าของฟรี ไปแล้ว เราไปแล้ว <laughs> เราไปแล้ว บุย เราไปแล้วบุย <laughs> เอาล่ะใครชอบวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนจุกรู